สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง JindaPtl นะครับผม ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมบอกชื่อประเทศในภูมิภาคเอเชีย นะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมมา รีวิวของก็ อัปโหลดมาเยอะเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็กลัวทุกคนจะเบื่อเนาะก็เลยอยากจะเปลี่ยนแนวทำคลิปนะก็เป็นการเล่นเกมครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับความรู้นะเกี่ยวกับประเทศ ในเอเชียนะครับก็ รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่จะได้ เล่นเกมนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ ดู Google Map บ่อยมากครับเพราะฉะนั้นผมก็ อาจจะรู้บ้างหรือไม่รู้บ้างครับซึ่งประเทศในเอเชีย ก็จะมีทั้งหมด 48 ประเทศด้วยกันนะครับผม ก็โอเคครับ ไปดูกันเลยครับว่าเกมจะเป็นไง Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์นะซึ่ง เว็บไซต์ที่ผมจะเล่นนะก็จะเป็นมีชื่อว่า Jetpunk ครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับเพื่อคนดูอาจจะอยากเล่นนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมขอหาตัวเอเชียนี่นะ Country of Asia Quiz นะเห็นไหม เนี่ย นี่คือเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนี่ฮะ นี่คือ ประเทศทั้งหมดนะครับที่อยู่ในทวีปเอเชียเราครับซึ่งผมก็จะมา เล่นกันเลยครับโอเค let's go กดสตาร์ทครับลุย อินเดียนะ ตอนนี้ครับไปเรื่อยครับอินเดียแล้วก็เนปาลนะครับ ภูฏานนะภูฏาน เมียนมาแล้วกันนะ ไทยแลนด์ Cambodia ก็กัมพูชาแหละครับทุกผู้ชม ตอนนี้ก็ไปเรื่อยครับสบายนะ ลาว เวียดนาม เวียดนาม ก็ถามว่าง่ายไหมสำหรับผมก็ง่ายเพราะว่าผมเป็นคนที่ ดู Google Map นะบ่อยมากก็ ผมก็จะรู้เยอะนะ แบบ IQ 5 ล้าน <laughs> โม้ไปเรื่อยเราโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเล่นไปเรื่อยนะ
เราก็ต้องระวังเรื่องการสะกดของชื่อประเทศครับบางทีมันอาจจะผิดได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังนะ โอเคครับ ไปเลยครับตอนนี้ โอเคครับ
China ปากีสถาน ปากีสถาน มองโกเลีย โอ้โห ตอนนี้ไปฮะ ตอนนี้เหลือ อีก 3 นาทีนะ 20 วินะ โอ้โห แถวนี้ค่อนข้างสะกดยากนะ
คาซัคสถาน <gasps> ได้เลยอัฟกา โอ้โหตรงนี้ เริ่มมากี่รอบแล้ว อัฟกานิสถาน อะไรเนี่ยทาจีกิสถาน อุซเบกิสถานอุซเบกิสถาน โอ้โห อ่า อิหร่านครับอิรัก จอร์แดน ผม
แบบจำได้นะเกือบทุกประเทศเลยนะทุกคน เพราะว่าดู Google Map บ่อยนะ ซาอุดิ อาระเบีย อยู่ โอมาน เยเมน <gasps> What the hell โอมาน เยเมน ไปเรื่อยครับทุกคนตอนนี้ยังได้อยู่ฮะ
ผมบอกเลยครับ ตุรกี นะฮะพิมพ์ผิดนะทุกคน ซีเรียนะซีเรีย อิสราเอล เลบานอน จอร์เจียจอร์เจีย นี่สะกดเองนะอาเซอร์ไบจานนะอาเซอร์ไบจาน ไปเรื่อยครับ
เอ่อ อืม อะไร เอ้ยนั่นมันอยู่ยุโรปนี่หว่าไม่ใช่ ผมจะตอบแอลเบเนียครับ แต่มันอยู่ยุโรปนะ อาร์เมเนียสิ อาร์เมเนีย เออ อาร์เมเนีย ไซปรัส
โอ้โหพิมพ์ผิดอีกแล้วครับทุกคนฮะ บาเรนนะบาเรน กวาตา โหประเทศสะกดยาก จบด้วย เหลือบังกลาเทศบังกลาเทศนะบังกลาเทศ South Korea
North โอ้ยจะหมดแล้วครับเหลืออีกครึ่งนาทีฮะ ครึ่งวิฮะเอ้ยครึ่งนาทีแล้วนี้ ไต้หวันนะ ไต้หวัน มาเลเซีย เอ้ยเสียไปแล้วนี่ <gasps> ไม่นะฟิลิปปินส์ ศรีลังกาศรีลังกาโอ้ยยังวะยังเฮ้ย อ้อหมดเวลาก่อนนะทุกคน นี่ครับได้กี่คะแนนฮะผมได้ทั้งหมด 41 คะแนนจาก 48 ก็ได้ 85% นะก็คะแนนดีนะแล้วผมก็ดีนะนี่คือคะแนนของผมนะ โอเคครับ เขาบอกว่าคะแนนเฉลี่ยของคนที่เล่นเนี่ยมัน39คะแนนครับ เขียนมาได้ทั้งหมด 41 ประเทศนะครับ นี่ฮะนี่คือชื่อประเทศที่ผมขาดไปนะที่สีแดงนี่คือผมไม่ได้ตอบนะครับผมโอ้ เยอะใช้ได้เนี่ยทั้งหมด7ประเทศนะไม่ได้ตอบก็จะมีญี่ปุ่นโอ้ลืมประเทศนี้ไปได้ไงเนี่ยดังมากนะประเทศนี้ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น คีร์กิสถานอ๋อแล้วก็จะมีเติร์กเมนิสถานนะแล้วก็จะมีศรีลังกานะมีมาลดีฟคูเวตแล้วก็บรูไนนะที่ผม ไม่ได้ตอบก็ โอเคครับ ก็ คะแนนผมก็รู้สึกเป็นที่น่าพอใจนะครับผม 85% นะได้ตอบได้41ประเทศนี่ผมก็โอเคแล้วนะ ก็ผมอาจจะลืมแบบแล้วเวลามันน้อยเลยนะเวลามันจำกัดก็เลยต้องรีบตอบอันนี้ผมไม่ได้โกงนะอันนี้ผมไม่ได้ดูไม่ได้ใช้ Google Map แล้วก็ไม่ได้ใช้ลูกโลกนี้ด้วยนะ เห็นไหม อันนี้เป็นแค่ prop เฉยๆนะเอามาตั้งไว้นะ ก็โอเคครับ จบแล้วครับสำหรับการเล่นเกม บอกชื่อประเทศในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดนะครับจาก41ประเทศนะครับ ก็โอเคครับถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย bro.